ทำผิด
คือหนูอยากรู้
พอ6 โมงโอเค
คือ อาจารย์บอกว่า องค์สัมมาสัมพุทธะค่ะท่านมีญาณอย่างรู้ไม่มีประมาณใช่ไหมคะคืออยากรู้ว่าท่านได้บอกไหมว่าแบบในอนาคตศาสนาพุทธจะล่มสลายไหมหรือว่าจะยังอยู่ต่อไปอะค่ะ
บอกพระพุทธเจ้าบอกว่าศาสนาของพระองค์วันหนึ่งจะเสื่อมไปไม่เหลือเลย ศาสนาของพระองค์เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดามีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาแม้แต่ศาสนาของพระองค์ก็เสื่อม เสื่อมขนาดไหนอาจารย์จะเล่าให้ฟังปัจจุบันพวกเราเนี่ยอายุโดยเฉลี่ยประมาณนะตีว่า100 ปีอายุ101แต่ความเป็นจริงค่าสถิติมันอยู่ประมาณ70กว่านะ แต่อายุเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเราอยู่ในยุคที่มนุษย์เนี่ยเกิดมามีอายุ100 ปี แล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจะค่อยเสื่อมลงไปเรื่อยๆอายุเราจะสั้นลงเรื่อยๆเพราะอะไรคุณธรรมจริยธรรมเราจะเลวทรามต่ำช้าลงเรื่อยๆอายุจะสั้นลงตามคุณธรรมจริยธรรม สั้นลงสั้นลงจนในที่สุดเนี่ยมนุษย์เนี่ยจะมีอายุ5 ขวบเหลือแค่5 ปี5 ปีเนี่ยตั้งครรภ์ได้10 ปีตาย อายุจะสูงสุดแค่10 ปีโดยค่าเฉลี่ยไม่เกินจากนี้เพราะอะไรคุณธรรมจริยธรรมเลวทรามมากจนอายุเนี่ยตกต่ำมากและตัวเนี่ยจะขนาดเล็กลงเรื่อยๆตามคุณธรรมจริยธรรม พอเวลามันอายุสั้นถึงขีดสุดปุ๊บเนี่ย ในยุคนั้นเนี่ยคำสอนของพระองค์เนี่ยจะไม่มีเหลืออยู่แล้วอาจจะไม่เหลือก่อนหน้านี้แล้วนะแต่มันจะไม่เหลืออยู่เลยไม่มีคุณธรรมจริยธรรมไม่มีคุณงามความดีในโลกนี้เลย มนุษย์เนี่ยทุกคนจะเลวทรามต่ำช้าจะทำเลวทำชั่วแค่ไหนก็ได้เพื่อแย่งทรัพยากรที่มีอยู่ในโลก มนุษย์ทุกคนเนี่ยจะไม่มีคำว่าพ่อว่าแม่ญาติสาโลหิตครูบาอาจารย์เจ้านายลูกน้องจะไม่เหลือชื่อเหล่านี้เลยทุกคนจะเสมอภาคกันหมดเพราะอะไรไม่เคารพนับถือกันอีกต่อไปแล้วเสมอภาคกันจะสามารถสมสู่กันมีเพศสัมพันธ์กันตรงไหนก็ได้ดุจสัตว์เดรัจฉาน และในช่วง7 วันสุดท้าย มนุษย์ทุกคนจะจับอาวุธในมือแล้วฆ่ากันตายคนที่พอมีคุณธรรมจริยธรรมจะหนีเข้าป่า แล้วไปหลบซ่อนตัวเองอยู่ในป่าไม่ออกมาแย่งอาหารการกินจากคนข้างนอกในตลอด7 วันจะฆ่ากันจนตายหมดไม่มีเหลือเลย ตายหมดแล้วคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมอยู่บ้างที่หลบซ่อนอยู่ในป่าจะค่อยๆเดินออกมา เมื่อเดินออกมาจะค่อยๆเจริญคุณธรรมจริยธรรมให้สูงยิ่งขึ้นไปในยุคนั้นเนี่ยศาสนาไม่เหลือแล้วสูญหายหมดเพราะอะไรถ้ามีศาสนาคุณธรรมจริยธรรมจะยังพอมีอยู่บ้างแล้วมนุษย์ที่พอมีคุณธรรมจริยธรรมที่อยู่อายุ10 ปีจะค่อยๆพัฒนาให้ตัวเองเนี่ยสูงยิ่งขึ้นไปจนมนุษย์เนี่ยจะพัฒนาขีดความสามารถไปอยู่ที่ 80,000 ปี อายุมนุษย์ตัวจะสูงใหญ่ตามคุณธรรมจริยธรรมของตนสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงอายุจึงยืนนั่นแหละจะมีพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปเกิดขึ้นอุบัติขึ้นในโลกเรียกว่าพระศรีอริยเมตไตร หรือพระเมตเตยะจะไปอุบัติขึ้นในมีอายุเนี่ยมีอายุขีดสุดคือ 80,000 ปี พวกเราชอบอธิษฐานกันนะขอให้ไปเกิดทันยุคพระศรีอานในอนาคตการข้างหน้านั้นเถิดใครอยากไปเจอพระพุทธเจ้าองค์หน้าบ้าง เอาไม่มีไปเลยเหรอ ทำไมอ่ะ น้อยกว่าไม่ต่ำกว่าไม่น้อยกว่า91กัป พระพุทธเจ้าองค์ต่อไปจะอุบัติขึ้นบนโลกไม่น้อยกว่า91กัป91กัปนะ1กัปนานขนาดไหน อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนภูเขาหินแท่งทึบ กว้างยาวศูนย์ด้านละ1โยชน์1โยชน์นะตีไปประมาณสัก16กิโลเมตรเอาสัก16กิโลเมตรนะ ภูเขาหินลูกเนี้ยกว้างยาวสูงด้านละ16กิโลเมตรใหญ่ไหม ใหญ่มากนะ แล้ว100ปี จะมีบุรุษหนึ่งคนเนี่ยเดินถือผ้ามาผืนหนึ่งแล้วลูบภูเขาเนี่ยทั้งลูกแล้วเดินหายไปทิ้งภูเขาไว้อย่างนั้นอ่ะแล้ว100 ปีบุรุษอีกหนึ่งคนเดินเอาผ้ามาลูบภูเขาแล้วทิ้งไว้เดินจากไปทำแบบเนี้ย100 ปีทำที100 ปีทำที ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าภูเขาหินแท่งทึบลูกเนี้ยจะราบเรียบเสมอแผ่นดินในมหาปฐพี ขึ้นชื่อว่า1กัป นานนะ โอ้โหนับไม่ได้ ท้าเลยเอาก้อนหินเม็ดหนึ่งก็ได้เอาผ้ามาลูบทุกวันคิดว่าหมดไหม ไม่หมดนี่100 ปีนะลูบทีเดียว แล้วภูเขาทั้งลูกลาบเท่ากับแผ่นดินมหาปฐพีเรียบร้อยไหมใครจะรอก็รอนะกูไม่รอกูไปก่อนนะ กูไม่รอนะ ในเมื่อในปัจจุบันเรามีพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันอุบัติขึ้นแล้ว ธรรมะของพระองค์ได้แผ่ไพศาลไปทั่วโลกแล้ว พวกเราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว แล้วเราได้ยินได้ฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าในวันนี้แล้ว เพียงพอหรือยังต่อการเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพานที่จะทำความสงบรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อทำความที่สุดแห่งทุกข์ในปัจจุบันจะได้ไม่กลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายในปัจจุบันอีกจะได้ไม่เวียนตายเวียนเกิดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงเอาพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเลยไม่ต้องไปรอในอนาคต แก้ไขความเลวความชั่วของตัวเองในปัจจุบันเลยเพราะเราได้ยินได้ฟังแล้ว อาจารย์เพิ่มอีกนิดหนึ่ง เรารู้ไหมว่าการเกิดเป็นมนุษย์ของพวกเรากว่าจะมานั่งหน้าสลอนในการได้ยินได้ฟังธรรมกันเนี่ยแล้วบอกว่าอย่าไปเกิดทันพระพุทธเจ้าองค์หน้าเนี่ยเรารู้ไหมว่าการเกิดเป็นคนมันยากขนาดไหน อุปมาอุปไมยเหมือนเดิมเลยแต่อันนี้เปรียบเหมือนโลกเราทั้งใบน้ำท่วมโลกใบนี้ น้ำท่วมเลยนะ บนผิวน้ำที่มีน้ำท่วมทั้งใบเนี่ยมีกระบอกไม้ไผ่กระบอกหนึ่งแล้วเจาะรูไว้ ที่พอจะเอาหัวเต่าตัวหนึ่งเนี่ยลอดเข้ากระบอกไม้ไผ่นี้ได้ ในน้ำที่ท่วมโลกทั้งใบมีเต่าตาบอดหนึ่งตัว ว่ายน้ำอยู่ตาบอดนะว่ายน้ำไปในน้ำที่ท่วมโลกมีอยู่ตัวหนึ่ง แล้ว100 ปีเต่าตัวเนี้ยจะหายใจหนึ่งครั้งด้วยการโผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำถ้าเต่าตาบอดตัวเนี้ยว่ายไปเรื่อยไอ้กระบอกไม้ไผ่ก็โดนลมพัดไปเรื่อย ถ้าเต่าตาบอดโผล่ขึ้นมาหาใจในคราวใดในครบวาระ100 ปีใดแล้วเอาหัวเนี่ยสอดเข้าช่องกระบอกไม้ไผ่พอดี นั่นแหละอัตภาพที่เราจะได้มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นคนอีกครั้งหนึ่ง ยากไหม ยากมากเลยแต่ในขณะนี้พวกเราเนี่ยรอดจากอัตภาพของเต่าตาบอดมาแล้ว กว่าจะมาได้เนี่ยไปเกิดเป็นวัวเป็นควายที่ไหนกันมาก็ไม่รู้นะไปตกนรกลงเหวไปเกิดเป็นเปรตที่ไหนกันมาก็ไม่รู้มากมายมหาศาลนะกว่าจะมานั่งเป็นมนุษย์ตรงนี้ได้ ดังนั้นสัตว์เดรัจฉานบรรลุธรรมไม่ได้รู้คุณธรรมจริยธรรมไม่ได้แต่พวกเรารู้คุณธรรมจริยธรรมได้ควรแล้วหรือยังในการที่จะเร่งทำความเพียรในการศึกษาธรรมะพระเจ้าให้เกิดความแก้ไขความทุกข์ของตัวเองในชาติปัจจุบัน เร่งมารู้อย่างนี้ควรเร่งไหมเร่งในการมองเห็นโทษจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายให้ได้นะ เพราะมันน่ากลัวนะเราอย่าคิดว่าเราเกิดชาตินี้ตายไปชาติหน้าจะเกิดเป็นคนนะโดนหลอกนะบอกก่อนนะเรารู้ไหมว่าโอกาสของการที่คนจะมาเกิดเป็นคนได้เนี่ย พวกเราทุกคนนั่งกันอยู่ สมมติพวกเราทุกคนเลยนะ ในที่เนี้ย จะมีคนมีโอกาสในการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไปเกิดเป็นเทวดาเนี่ย มีแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น พูดง่ายๆคือไม่ถึง 1% ของคนในที่นี้พูดง่ายๆคือครึ่งเดียวอ่ะซีกหนึ่งของคนคนหนึ่งอ่ะยังไม่รู้ด้วยซ้ำจะมีโอกาสไปหรือเปล่า อาจจะมีอยู่แค่คนสองคนเท่านั้นที่มีโอกาสในการรอดไปสุคติโลกสวรรค์ที่เหลือเนี่ยนรกเดรัจฉานเปรต พระเจ้าอุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนอะไร แผ่นดินทั้งมหาปฐพีเลยแล้วเราเอานิ้วเราเนี่ยลองไปจิกแผ่นดินขึ้นมาดูจิกเศษดินเล็บหน่อยให้มันติดปลายเล็บขึ้นมาเอาเล็บเนี่ยจิกดิน ดินเนี่ยที่ติดขึ้นมาปลายเล็บแค่ไหนก็ตามเนี่ยคือจำนวนคนที่จะมีโอกาสไปเกิดตายแล้วไปเกิดในนรกไปเกิดในมนุษย์และเทวดา แต่มากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพีไปเกิดในนรกเดรัจฉานและเปรต โดยมากนะเราอาจจะคือเปอร์เซ็นต์ในนั้นนะถ้าเราไม่เร่งทำความเพียรเผากิเลสไม่เร่งศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าไม่เร่งในการเปลี่ยนแปลงตัวเองฝึกเจริญสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตโอ้แต่ละอันน่ากลัวไหม น่ากลัวไหม ให้อีกคนหนึ่งแล้วกันอีกคนหนึ่งเขาให้แค่ 5:30 เนาะ